ชูเสื้อแล้วครับซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ยูฟ่าเก้าห้าห้าลุ้นมันครบทุกลีก แอดไลน์มาเลยที่ แอท ยูฟ่าเก้าห้าห้า ลิงก์อยู่ที่ First Comment เลยนะครับ ชูเสื้อแล้วครับสเปอร์ปล่อยกองหน้าดาวรุ่งให้ทีมแชมเปี้ยนชิพยืมตัว ไก่ทองท็อตแนมฮอสเปอร์ยืนยันปล่อยตัวเดนสกาเลตกองหน้าดาวรุ่งไปร่วมทีมออกซ์ฟอร์ดยูไนเต็ดน้องใหม่จากศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพในรูปแบบของการยืมตัวจนกระทั่งจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ผมดีใจมากๆที่ได้มาอยู่ที่นี่และผมพร้อมจะเริ่มต้นแล้วทีมทำผลงานได้ดีมากเมื่อฤดูกาลที่แล้วและผมมองเห็นโอกาสที่นี่สำหรับตัวผมสำหรับผมแล้วออกซ์ฟอร์ดเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดที่จะมาพิสูจน์ตัวเองและแสดงเห็นว่าผมทำอะไรได้บ้างผมเป็นผู้เล่นที่พยายามทำประตูอยู่เสมอและหวังว่าเราจะทำสำเร็จในฤดูกาลนี้กาเรตกล่าวนะครับโดยดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีเป็นผลผลิตจากอะคาเดมี่ของท็อตแนมฮอสเปอร์เขาถูกปล่อยตัวไปให้กับอิปสวิชทาวน์ยืมตัวใช้งานในครึ่งแรกของฤดูกาลที่แล้วก่อนกลับมาสู่ทีมและลงเล่นไป หก เกมในช่วงครึ่งหลังของซีซั่นโดยรวมแล้วสกาเลตลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของไก่ทองไปทั้งสิ้น สิบเจ็ด นัดและทำได้ หนึ่ง แอสซิสต์ ชูเสื้อแล้วครับทางการเสือเหลืองเปิดตัวมักซิมิเลียนไบเออร์หอกใหม่ เสือเหลืองบรุเซียดอร์ทมุนด์ประกาศคว้าตัวมักซิมิเลียนไบเออร์กองหน้ามาจากฮอฟเฟนไฮม์ทีมคู่แข่งร่วมศึกบุนเดสลีกาโดยสกายเยอรมันสื่อเมืองเบียร์ระบุค่าตัวของนักเตะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดห้า ล้านยูโรบวก add-on อีก สอง ล้านยูโรพร้อมกับส่วนแบ่งในการขายต่อด้วยเสือเหลืองบรรลุข้อตกลงกับฮอฟเฟนไฮม์ได้ตั้งแต่หลายสัปดาห์ก่อนแล้วและล่าสุดก็ได้ทำการตรวจร่างกายและเซ็นสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบเก้า โดยยักษ์ใหญ่จากศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเพิ่งขายนิคลาสฟูคลุกให้กับขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วยราคา ยี่สิบเจ็ด ล้านยูโรเปิดทางให้ไบเออร์เข้ามารับสืบทอดเบอร์ สิบสี่ โดยแข้งเยอรมันในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นผลผลิตจากอะคาเดมี่ของฮอฟเฟนไฮม์โดยเพิ่งถูกดันขึ้นมาเล่นทีมชุดใหญ่แบบเต็มตัวเมื่อฤดูกาลก่อนและโชว์ฟอร์มทำไป สิบหก ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์จากการลงเล่นบุนเดสลีกาเยอรมัน สามสิบสาม นัดจากผลงานของไบเออร์ทำให้ทีมชาติเยอรมนีภายใต้การคุมทีมของยูเลียนนาเกลส์มันเรียกไปใช้งานแล้ว สอง นัดและมีส่วนร่วมกับการเข้าถึงรอบก่อนรองชนะเลิศในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศบ้านเกิดตัวเองด้วยก่อนหน้านี้ไบเออร์เคยถูกฮอฟเฟนไฮม์ปล่อยตัวไปโชว์ฝีเท้าแบบยืมตัวกับสโมสรฮันโนเวอร์มาแล้วในศึกบุนเดสลีกา สอง เป็นเวลา สอง ฤดูกาลด้วยกันทำผลงานยิงไป สิบห้า ประตูกับอีก เจ็ด แอสซิสต์จากการลงเล่น หกสิบแปด นัดโดยไบเออร์นับเป็นแข้งใหม่รายที่ ห้า ที่ทีมของนูริซาฮินดึงมาเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ต่อจากวันเดอร์มาอันทอนแซอูกิลาซี่ปาสกาลโกลสและก็ยานคูโตนะครับ ชูสละครับทางการเวสต์แฮมคว้าอารอนวานวิสซาก้าร่วมทัพ เวสต์แฮมเปิดตัวไอ้แมงมุมแอรอนวานวิสซาก้าเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่อย่างเป็นทางการเรียบร้อยหลังซื้อมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัว สิบห้า ล้านปอนด์พร้อมกับเซ็นสัญญายาว เจ็ด ปีขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศยืนยันการคว้าตัวอารอนวานวิสซาก้าแบ็คขวาในวัย ยี่สิบหก ปีมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมคู่แข่งร่วมลีกอย่างเป็นทางการแล้วโดยวานวิสซาก้าสัญญากับขุนค้อนเป็นเวลา เจ็ด ปีหรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันสามสิบเอ็ด ขณะที่ค่าตัวไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการแต่สื่อเมืองผู้ดีรายงานว่าอยู่ที่ สิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ หกร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทนะครับวานวิสซาก้าซึ่งจะได้สวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบเก้า ให้กับขุนค้อนเผยหลังจากเปิดตัวกับทีมว่าผมตื่นเต้นและมีความสุขมากที่ได้มาอยู่ที่นี่มันเป็นความรู้สึกที่น่าทึ่งที่ได้กลับมาลอนดอนอีกครั้งผมตื่นเต้นกับสิ่งที่จะตามมาผมเกิดที่นี่ดังนั้นผมรู้จักลอนดอนเป็นอย่างดีซึ่งมีส่วนสำคัญในชีวิตของผมดังนั้นการกลับมาเล่นในเมืองนี้จึงมีความหมายสำหรับผมมากผมมีความสุขที่ได้มาอยู่ที่นี่ขอบคุณสำหรับการต้อนรับอันอบอุ่นผมตื่นเต้นที่จะได้เล่นให้กับสโมสรและทุ่มเทอย่างเต็มที่อดีตกองหลังของปีศาจแดงกล่าวนะครับทางนี้วานวิสซาก้าย้ายจากคริสตัลพาเลสมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปี สองพันสิบเก้า ด้วยค่าตัวสูงถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาทก่อนลงเล่นให้กับทัพปีศาจแดงไป หนึ่งร้อยเก้าสิบ นัดรวมทั้งได้แชมป์ เอฟ เอ คัพและคาราบาวคัพมาครอง ฉูสละครับทางการแมนยูประกาศคว้าตัวมัตไทส์เดลิกจากบาเยิร์น สิ้นสุดการรอคอยสำหรับแฟนบอลปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะล่าสุดทีมประกาศคว้าตัวมัตไทส์เดลิกมาจากบาเยิร์นมิวนิกอย่างเป็นทางการเรียบร้อยพร้อมเผยค่าตัวรวมโบนัสแตะหลัก สองพัน ล้านบาทปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศสัญญาคว้าตัวมัตไทส์เดลิกเซนเตอร์แบ็กทีมชาติเนเธอร์แลนด์มาจากบาเยิร์นมิวนิกอย่างเป็นทางการแล้วแนวรับไป ยี่สิบห้า ปีจะลดปากกาสัญญาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นเวลา ห้า ปี หรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเก้า โดยที่มีออปชั่นสามารถขยายเพิ่มได้อีก หนึ่ง ปี ส่วนค่าตัวการย้ายทีมตามรายงานข่าวระบุว่าอยู่ที่ สี่สิบห้า ล้านยูโร หรือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท บวกกับโบนัสอีก ห้า ล้านยูโร หรือประมาณ สองร้อย ล้านบาทนะครับสำหรับการย้ายทีมครั้งนี้ทำให้เดลิกมีโอกาสได้ร่วมงานกับเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมของปีศาจแดงอีกครั้งหลังจากที่ทั้งสองเคยร่วมงานกันมาแล้วที่สโมสรอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับ ชมคลิปแล้วฝากคอบอลทุกท่านกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม